สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Seven Days to Die เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ต่อจากเมื่อวานเลยเนาะที่ได้จักรยานมาแล้ว ทีนี้เป้าหมายถัดไปก็คือไปหาที่ที่ตั้งบ้านเหรอ เอ่อ ย้ายเมืองดีกว่า เพราะว่าแถว center อ่ะมันรู้สึกว่าคนอยู่เยอะมากเลย เราก็เลยจะต้องเดินทางไกลกันนิดนึง ก็ถ้ามาเล่นป่านนี้ก็ไม่รู้จะไปวางไว้ไหนละ สุ่มๆเอาละกันนะ ปะลุยกัน รอบนี้เราจะไปแถวไหนดีล่ะ ปักปักธงไว้ตรงนี้ เอ่อ ลองปั่นไปดูก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ได้จักรยานแล้วโว้ย จักรยานห้างๆ โอ้ยมันมีแต่หมอกเนาะ มองไม่เห็นอะ อึอะอึอะ กลัวแบบว่าปั่นไปแล้วแบบตกแมป <laughs> ค่อยๆปั่นดีกว่า โอ้ยอะไรเนี่ย เออ หมดสักทีหมอก เออ เอา ตรงนี้คนเยอะอะ เมื่อกี้ว่าจะทำ quest ก็เห็นเขาทำอยู่ก็เลยไม่ได้ทำ ต้องรอคิว ซึ่งเราไม่รอเรารีบเราใจร้อน น่าจะมีคนอยู่แบบกระจายกระจายกันแล้วเนาะ ไม่งั้นก็ต้องไปแบบไกลกว่านี้ ซึ่งจักรยานน่าจะปั่นไปไม่ไหวนะ อะไรอะหลุมอะไรเนี่ย เฮ้ย น่าจะมีของดี ปั่นไปยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ วันนี้อาจจะแบบกระตุกเล็กน้อยนะ เพราะว่าลองปรับตั้งค่าอะไรนิดหน่อย เออมันก็กระตุกเป็นบางช่วงเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตั้งแบบเดิม เมื่อไหร่จะถึงนี่อ่ะ ไม่อยากอยู่ในเขตทะเลทราย หิมะก็ด้วย ขอเป็นเขตสีเขียวละกัน ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้อะ <laughs> ปั่นไปทั่วมาก อุ๊ย น้องโดนอะไรอะ แง่แง่ เอาละหนาวละ ไม่เหมาะกับฉันในตอนนี้เลย ฉันเป็นคนขี้หนาว เสื้อผ้าก็ไม่มีให้ใส่ โอ้ยเสือหวัดดี ไม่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  รู้สึกว่าที่ตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการทำบ้านเท่าไหร่ หวัดดีหมา หวัดดีหวัดดี อุ๊ย โทษที แล้วเราจะข้ามไปฝั่งนั้นยังไงอะ มีสะพานไหม อุ๊ยนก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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวมันเห็นเรา แกตามฉันไม่ทันหรอก ไปแล้ว เดี๋ยวนี้คือแบบ แม่น้ำก็คือกว้างกว้าง หาสะพานก่อน ไปไหนไม่รู้อะ ปั่นหาเมืองอ่ะ หุยมันจะมืดแล้วเรายังไม่ได้ที่พักพิง เราอาจจะตุยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าเราจะปั่นหาสะพานไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ตรงนี้มันส่วนไหนของ แมปวะเนี่ย <laughs> เริ่มหลงทาง หาสะพานไม่เจอ หรือว่าเราจะต้องดำน้ำไปเดีย ไม่ปั่นไปและหาสะพานไม่เจอ อยู่อีกฝั่ง ฝั่งไหนไม่รู้อะ ตอนนี้จะมืดค่ำแล้วนะ ทุ่มหนึ่งแล้ว ยังไม่เจอเมืองเลย หวัดดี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  เป็นธรรมเนียมนะ เจอผีต้องหวัดดี โอ้ยโอ้ย แถวนี้ไม่ค่อยมีคนอะ หรือมีก็ไม่รู้นะ ฉันปั่นไปไหนของฉัน เฮ้ย เราเหมือนเห็นถนน ปั่นตามถนนไปน่าจะเจอเมืองนะ มโนอีกอะ หรือเปล่าอ่ะ มันไม่ใช่ถนนเหรอ อ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้ไปทางไหนไม่รู้ ไปก็ไม่มี ไป ปั่นไปไง ก็จะปั่นจักรยานจนมืดค่ำ ปั่นยันเช้า <laughs> โอ้ย สตามิน่าก็หมด มีจักรยานก็เหมือนไม่มีแล้วเนี่ย บ่นอีกแล้ว มี มีก็บ่น ไม่มีก็บ่น ไปวิ่ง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  เอ้ย ปั่นปั่นปั่น อีหยังแล้วมันทางยุกยูยุกยูยุกยู หรือว่าเรากระเป๋าหนักอะมันถึงใช้สตามิน่าเยอะกว่าเดิม เอาสู่สุดทางมัน ทางมันสุดแค่นี้แล้วมันไม่ใช่เมือง อะตัวเอ้ย พาฉันมาเทตรงนี้เลย พาฉันมาเทกลางทาง แล้วตรงนี้ก็น่าทำบ้านเนาะ มีแบบ หิมะกับป่าเขียว เออแปลกดี เฮ้ย เราปั่นมาไกลเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะว่าจะสุดแบบอยู่แล้วเหรอ ฮะ <laughs> เฮ้ยบ้าน่ะ อุ้ย <laughs> ตาถั่วมองไม่เห็น เออ เอาเข้าไป เฮ้ย จริงๆอยากทำบ้านแบบริมทะเลอ่ะ มันดู โล่งๆดี เออ แต่มันจะเหงาไปไหมอ่ะ น้ำตื้นไหมลงไปล้างล้อรถ จะดอมจอมจอม เอ้ย ตรงนี้ก็สวย เออ มันเป็นน้ำตื้นๆ อืม สร้างบ้านในน้ำอีกแล้ว ใจเย็นนะจ๊ะน้องสาว เรายังหา เมืองไม่เจอเลย <laughs> เมื่อกี้แอบไปดู map มานะ map map ทั้งหมดจะอยู่ใน Discord นั่นแหละ แอบไปดู map มาคือแบบ เออ ปั่นมาจะสุด map แล้ว <laughs> ปั่นอะไรไกลขนาดนั้นขยันเนอะ ไม่เป็นไรเราก็แบบว่าหาบ้านริมทะเล เอ้ยหาที่สร้างแบบริมทะเลนั่นแหละ แต่ว่าใกล้ๆเมือง อืม คงไม่มีใครมาแถวนี้หรอกมั้ง อุ้ย อุ้ย ขอตัว <laughs> ฉันมองไม่เห็น กระตากกัก เหยียบไก่อ่ะ ตุยเลยอ่ะ โอเคมาต่อนะฮะ รอบนี้ก็จะมีผู้ช่วยสองคน ลุง ลุงแมวบ้านะ
ผู้ช่วย วงเล็บภาระ
ภาระ ไม่ใช่ภาระหรอก
ภาระหนึ่งภาระสอง
งั้นภาระทั้งตี้ดีกว่า เจ้ากัน
<chuckles> อุ้ยเงิน
เก็บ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  ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปทำ quest quest ไหนก็ไม่รู้อะ ทำให้หมด เอาจักรยาน เป้าหมายคือสร้างบ้านไป หาบ้าน จะรีบย้ายเทรดไม่ใช่อะไรหรอก เมืองนี้คนเยอะมาก
เราทำภารกิจ beginner
บิกินี่ <laughs>
ว้าว
เซซี่เลย
โอ้โหถังตั้งใหญ่มีตะปูหกตัว
<laughs> นี่นี่ตรงนี้ quest ใครไม่รู้อะ
คุยขยะคุยขยะ
รอบนี้เราอบอุ่นแล้ว เราไม่เล่นคนเดียวแล้ว ไม่เอาหญ้าแดงเอ้ยดอกแดงมาจากไหนวะ
อุ่นอะไรนี่หันไปดูอุ้ยใครเขายืนตรงนั้นวะน่ะ
หยัง
อุ้ยเขาเดินมาเขาเดินมา
เดี๋ยว <laughs> พวกเดียวกันไหมอะ
เฮ้ยเขา <chuckles>
<laughs> เลิกลัก เลิกลัก ทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
วันนี้เราจะถึงอาคาร quest ไหมอะ
มีของ
<laughs> เธอจะแวะรูททุกอันเลยเหรอ
คนจน
นี่ร้านหนังสือ ร้านหนังสือ ร้านหนังสือที่ไม่มีหนังสือสักเล่มเชื่อดิ
โดนรู้ไปหมดแล้วปะ
ว่างเปล่าตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ถังขยะ เอ้ยมันมี เอ้ยมีคนเหลือไว้ให้ตั้งตู้หนึ่งกับกระดาษหนึ่งใบขอบคุณ
เอ้า อุ้ยเดี๋ยวปิดไมค์แป๊บนึงนะ
โอเค มาเม มากันยังนี่ไปพร้อมกล่องอยู่ข้างบนอะ อ้าวใครจะเข้าเข้าเลย <laughs> เข้าเลยเดี๋ยวยืนให้กำลังใจ ไอ้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันตื่นแล้วล่ะเราคงไม่ต้องย่องแล้วล่ะ จริงมะ เฮ้ยมีหนึ่งตัว ปุ๊กไอ้ไม่ถึง ปุ๊ก ตายดับแนว รอบนี้เราไม่กลัวแล้วเพราะว่าคนเยอะ ทำไมมันแรงจังเหงอ ใครเปิดขวดน้ำเป๊ปซี่วะ ทีมมันทีมมัน ทีมมัน แล้วเราก็จะทิมเพื่อนอีกทีนึงอือ กล่องอยู่ไหนอะ โดนนินทาเฉยใครนินทา กล่องอยู่ไหนอะมันบอกว่าอยู่ตรงเนี้ย ใช่ปะไม่มี อยู่ไหนวะ โดนหลอกละ มีใครใช้ช็อตกันเปล่า ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้ว เอ้ามันไม่เจอตรงเนี้ย เอามันเอามัน เอาตายแล้วเหรอ <laughs> หรือมันอยู่ข้างนอกวะลืมแล้ว ขึ้นทางนี้ได้ไหม ของเราไม่ใช่ใบนี้นะรู้สึกไม่ใช่คนละใบ ของเราอยู่ไหนวะ มืดแล้วเหรอสี่โมงคือมืดแล้วเหรอเนี่ย อะไรคุณกัน เดี๋ยว คนอื่นเขาเจอกล่องเอ้ยเจอกระเป๋าแล้วทำไมเราไม่เจอวะเศร้าจัง ทางขึ้นอยู่ไหนวะลืม วิ่งวนอยู่หลายรอบมาก <laughs> ไปหาข้างนอกเดี๋ยว ฉันเชื่อว่ามันอยู่ข้างนอกนั่นแหละ ต้องอยู่ข้างนอกแน่ๆเลย อืม เกิดมาเป็นคนขาสั้น เอาตายแล้วเหรอ
เอาละเออ
เอา พิกัดกระเป๋ารอบนี้ไม่คุ้นเคยมันอยู่ที่ใด
แถวไหนอ่ะข้างบนเปล่า
เออ ข้างบนแต่อยู่ตรงไหนต้องลงรูนี้เหรอ
ใช่ห้องน้ำป่ะ
เฮ้ย
นี่ไงห้องน้ำ
ไหนวะ
ทางฝั่งซ้ายอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าอยู่ตรงข้างนอกนะ
อยู่ข้างใน
เสียเวลาจริงๆ
ห้องน้ำเหมือนเดิม
อยู่ไม่เคยจะที่เดิมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา <laughs> ขอเหยียบหัวหน่อย สู้ได้ยังสู้ มันขึ้นไม่ได้มันติด <laughs> เออมันมีตรงนี้ด้วย เออว่ะ เย่ครบแล้วปะ เป็นห้าโมงแรงที่แบบว่า มืดตึด เอา quest ซ้ำอ่ะ ว่าแย่จัง quest ซ้ำแต่ยังรับไม่ได้อะ มันมีโอกาสซ้ำแหละ เพราะว่ามัน quest มันก็มีอยู่แค่เนี้ย งั้นไปอาคารข้างๆก็ได้ ทางนี้ทางนี้
มีคนบอกว่าแมปพัง อืม
เออ แมปพังยังไงวะ ยังไม่ได้ดูเลยอะ
แถวเขตเรดเมซ่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อน
เดี๋ยวนะ รอ รอคุณกันมา
ไม่รู้ไปโดนอะไร
โอ้โห เล่นถล่มกันเละขนาดนั้น <laughs> โอเค มันไม่เล้าใจอ่ะ มอมอไม่เปิดใหม่อ่ะ ไม่เล้าใจอ่ะ <laughs> ต้องทำ quest tier สิบอ่ะ โอ้ย กดผิด <laughs> ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
อยู่ข้างบน
ใช่เหรอ ไม่เห็นลงมา
เอาไม่โดนเว้ย เหรอ ดูเอ้า
มันของเราอยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวไปดูก่อน
มี
หรือเปล่าวะ
หนังสือ อ่านแล้ว ลงศพนี่แหละ
เจอแล้ว กระเป๋า อยู่ข้างบนไปหนึ่งนะ
ส่งสัญญาณก่อน
เอ้ย ตื่นหมดเลยอ่ะ อยู่บนหลังคาเนี่ย อดย่องแล้ว ตื่นหมดทั้งอาคาร นี่ของใครตรงเนี้ยใบหนึ่ง ยิงทำไม หมดแล้ว quest loot หมดแล้ว เอาไหมคุณการเสื้อเกราะ นี่นี่ถุง
เอาให้คนแท้งดีกว่ามั้ง
มอมอมียัง มีแล้วนี่ เสื้อป้าย ป้ายบอกทาง คุณการไม่เอาเหรอ
หืม
เสื้อ ไปไหนแล้ววะ ดีครับ ดีครับ หนวดเขียว คุณหนวดเขียว ทำความเคารพ <laughs> โอ้ย อย่าจ้องหน้านานฉันกลัว <laughs> อ๋อเอ้ยโทรศัพท์ โอเค คุณกันไปยังอ่ะ
ไปแล้วผมเดินไปนู่น
เอ้า <laughs> ไปไม่บอก เอาเลยขุด เอาคบเพลิงขุด เอาไม่ใช่ ถือคบเพลิงคนหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวขุด
A few moments later.
เออเจอแล้วเจอแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยว เก็บทีละคนนะ เดี๋ยวไปเตรียม standby กล่องแดงเก็บเลย เก็บทีละคน
เรายังกดอยู่เลยเจอแล้วอยู่ตรงติ๊กแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ทางขวา
นี่นี่นี่
กล่องแดงกล่องแดง
เอาแล้วนะ
เออเก็บเลย ยิงไม่โดน
โอ้โห
เก็บแล้วใช่ป่ะจะได้ เตรียมตัวนะ ไปแล้ว มาแล้ว โอ้ยกระสุนไม่ เกาะแหก อะไรวะโดนตบนิดเดียวก็แตกเลย ขุดจนดินเหนียวสามร้อย เอ่อคุณกันเลือดเต็มไหมเต็มอยู่ใช่ไหมลืมไปว่ามีต้มยำกุ้งสองถ้วย กระโปรงเปิด น่าเกลียด ระวังนะ หนีเร็วข้างหลังมาแล้ว จริงๆแล้วเราเสร็จแล้วเราก็ slash lobby ก็ได้นะ <laughs> เนาะ ว่าเรา slash lobby ดีกว่า อยู่นานเดี๋ยวตุย ในที่สุดนะจ๊ะก็เพื่อนก็ได้จักรยานแล้ว แต่แต่อีกคนนึงคือ quest ยังไม่เสร็จนะ ต้องออกไปรีคอมเพราะ frame rate ร่วง
โอ๊ย อีกคนก็คือ คอมตาย
เออ ตามมาทีหลังแล้วกัน <laughs> เทเฉย <laughs> จะบอกว่าไอ้พวกรถอะ
ไอ้ขวดน้ำเป็นงั้นน่ะ <chuckles>
<laughs> จะบอกว่าอะไรนะ ไอ้
ขวดน้ำ
รถอะถ้าเกิดชนใช่ปะชนอะไรก็ตามอะมันเลือดรถนะ
เออ
ชนต้นมงต้นไม้
เห็นหน้าตัวเอง <chuckles>
โอ้
เหมือนหัวล้าน
ย
<chuckles> เหมือนหัวล้านเลยอะ <chuckles>
ป่าป่าป่า
ตรงมีแสงปิ๊ง ๆ หน้าผากด้วยนะ
ไอ้ไฟ มอดไฟไง อย่า
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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 
ฮะ
ลงไงวะ ลงไงวะ
กด E
เอส ซี
E ได้แอนนั้นก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปรับเทรดใหม่
นี่ไง
เราเราไปแถวบ้านก่อน แถวโน้นก็มีเมือง ปั่นจักรยานถอยหลัง
กด E <unintelligible> ด้วย
<laughs> โอ้โห เอ้ย
ไปไหนอะ
ขับรถนักเลงอ่ะเก้าโมงเก้าโมงน่าจะทันอยู่เอ้ย
ทำไมอ้าวๆ ๆ ๆ <chuckles>
<laughs> ชนอ่ะชนทำไม
ก็หันเมาส์ไปดู แล้วมันก็
<laughs>
เลี้ยว <chuckles>
เยี่ยมเยี่ยมกู๊ดไปต่อเมื่อกี้เด้งออกเกม
แต่มันลอยอยู่บนฟ้า
มันแบบว่ามันมีทุกที่เลยอ่ะ เดี๋ยวก็ร้อน
อ๋อ
เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ล้าง เดี๋ยวก็ไม่ล้าง สลับกันปะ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 ออกมาแล้วเว้ย
เป็นไปได้เหรออะ ทะเล ทราย อยู่ติดกับหิมะ
อืม มันสุ่มอ่ะ
อุ๊ย ไก่ ไก่
<laughs> ชนมัน ระวังจักรยานพังนะ
ไก่อยู่
เฮ้ยบอสอย่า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 หนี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 ได้หนี
อุ๊ย <chuckles>
หนีได้หนีไม่กล้าขับเร็วอ่ะ กลัวดีดอีกอันนี้มันบ่ออะไรก่อน เฮ้ยบ่ออะไรวะ เพิ่งเคยเห็นน่ะ
คนเขามาขุดไว้หรือเปล่านี่ไงมีบล็อกด้วยเนี่ย
แกรนด์แคนยอน มันไม่น่าจะมีคนมาขุดนะกว้างขนาดเนี้ย แผ่นดินซูดเฮ้ยเราจะตกเป้าวะ
มันขุ อ่าคนขุดแน่นอน
เราเข้ามาทำไมอะ
แก มันมีผีแก
วกกลับได้ไหม
มีผีกระสือ
หมู <laughs> ถ้าเราตรงไปเราจะรอดพ้นป่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ
เหี้ย หมูเหี้ยอะไรวะน่ะ เอ๊ย ห้ามแฮ่
มีคนทำสะพานไว้ป่ะเนี่ย
เธอเราจะข้ามยังไงเธอ
จอดรถและเก็บ <laughs>
<laughs>
แล้วมีคนทำทาง
เกินไปไหม
ถ้าเราตกลงไปล่ะ
ทำอะไร ก็ขาหัก
เฮ้ยมัน มันเหมือนแบบว่าข้างล่างมันมีอะไรอะ เห็นป่ะ
กินข้าวก่อน
เราต้องตุยป่ะ
อา
ตื่นเต้นอะ
ส่ง กันลงไปได้ไหม
ตื่นเต้นอะ มันมีควันดำๆด้วยอะ
<chuckles> ส่งคุณกันลงไป
เดี๋ยวพอเราไปถึงตรงโน้นใช่ไหม เราก็ต้องกลับมารับคุณกัน <laughs> เราก็ต้องกลับไปใหม่ <laughs> โคตรไกลเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าหมีนี่หว่า เออ ตรงที่เราผ่านมาแถวแถวปากหมีอ่ะ ในแมปอ่ะ เนี่ยเทรด แต่แต่เอาตัวไปแปะไว้ที่บ้านก่อน สภาพอากาศเหมือนไบโพล่า เดี๋ยวมืด เดี๋ยวสว่าง เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน ถึงแล้ว
เฮ้ย
สุดขอบแมปเลย
งานต้อนรับด้วยว่ะ เธอพนักงานต้อนรับเธอ
บรรยากาศดีๆ
พนักงานต้อนรับเธอ
ไหน
น่ะ สองคนน่ะ
อย่าไปกลัวดิ ชนมัน <laughs> เฮ้ย มีต้นไม้ด้วยอ่ะ เฮ้ย หมาน้อย เอาเหี้ยแม่งมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นกอะ
เออ
จะสร้างบ้านตรงนี้จริงเหรอ?
ใช่ ริมทะเล เอามันหนีอ่ะ
แล้วมันมีนก
โอ้โห อะไรวะ
มีนกด้วยนะ
เอาเวลอัพเซย
มีนกไม่พอร้อนอีกต่างหาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็พังอาจ นี่เลยริมทะเล จะได้ ไม่ต้องมีบ้านอื่นมาบัง
สุนหน่อย
ก็ save save ไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ พิมพ์อะไรนะ slash set home เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อ ตามด้วยชื่อที่เราจะ save อะไรวะน่ะ ไอ้กระตุยวิ่งตาม อ้าว ตายเฉย กระตุยวิ่งตามต้นตะบองเพชร
กระต่าย
น้องน้องมา น้องมา น้องมาแล้ว
หัวกระสุนแล้วมากัดกูทำไม
ทิมตูด
ไม่ใช่คนตีมึง
<laughs>
ขวา
เอาเป็นว่าปิดคลิปตรงนี้ละกัน เหมือนเราเดินทางมาสองรอบ
ห้า
เดี๋ยวก็ต้องวกกลับไปรับอีกคนหนึ่งอีก <laughs> รอบหน้าค่อย
หกนัด
ค่อยมาสำรวจแล้วก็
เควสอะไรวะ
ทำบ้าน
สองจุดห้า
ไปแล้วไปแล้ว มาจังหวะพระจันทร์แดงนะ เรามีคนมาช่วยนะจากข้างนอกนะ เขาไลฟ์สดอยู่ <laughs> ไม่รู้ เพิ่งมาอัด จะรอดไหมถามใจดู ชีวิตแบบอนาถามากอะ โบม <laughs> โบมมาจากข้างนอก ไอตัวระเบิดตายยัง ไอติ๊กติ๊กตูมอะ
กินตายแล้ว เอามาใหม่
เอาพังอีกแล้ว โมเอซีดี โมเอซีดี คือพยายามยิงหัวมันสุด เอ้ยตีสามแล้วทุกคนจะได้เป็นไทยแล้ว
ที่สาม
ในเกมในเกม เพลงขึ้นแล้วเพลงขึ้นแล้ว
ไม่นะตีสามมัน มัน มันจับ มันนำหมดแล้ว เฮ้ย ทำไมมันขึ้นอย่างงั้นวะ
เอ้ยมีคนยิงบั้งไฟผ่านไป
ยิงวืด แต่มอนคือแบบทำไมมึงขึ้นแนวดิ่งอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
ใครเขามาอ้วกใส่วะเนี่ย อุ๊ยหมู
อืม
หมู หมู
ในในหมูในหมู สู้ฉุดสุดชีวิตมากกระสุนหมดไม่รู้กี่รอบแล้วโชคดีคุณกันยังเหลือไว้อยู่เนี่ย ไอ้กระสุนนี่โคตรเปลืองอ่ะ ไอ้หมดไวจังวะ
ใครกัน
<laughs> หมดแล้วอะเอาธนูไป ธนูไปแล้วกัน
เฮ้ย สว่างแล้วสว่างแล้ว
คุก เช้าแล้ว เช้าแล้วมันห้าวกับเราไม่ได้แล้ว เออยิงนมแตก เฮ้ยลูกธนูปักคอมันอะ
ใครเขาเอาดาบเลเซอร์ไปตีวะน่ะ เห็นไหม เห็นเปล่า เห็นเปล่า ด้านขวาอะ
นั่นแหละนั่นแหละคนที่ stream อยู่
โคตรเอาอะ <chuckles>
เราเราเราก็อัด
ดูดิ ดูดิ <chuckles>
เราก็อัดคลิปเขาเขาก็อัดคลิปเรา <laughs> เฮ้ยมีคนมาช่วยอ่ะมีสุภาพบุรุษมาช่วยอ่ะ มันเช้าแล้วเราก็ห้าวดองดองดิ
จงค้นหาเปลวเพลิง อยู่ไหนก่อน
เขาบอกแก๊งนี้ฆ่าช้ามาช่วยยิงแม่ง <laughs> มานี่นี่เอาอะเอาอะ
เขาบอกว่าโอ้โฮมอนแม่งมาอยู่บ้านนี้กันนี่เอง เพราะไอ้พวกนี้มันตีไม่ตาย ไงมอนตัวอื่นไม่เกิด
เออ โอ้ยดูธนูปักมันดิ เป็นเม่น มันชี้หน้าด่าแล้ว
อัว
เอาไปไหนสูเอ้ยเขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาช่วยเราแล้วแล้วเขาก็ลงไปอีกแล้ว <laughs> เอา เอี่ยงไปใส่ เฮ้ยเอาเป็นว่าจบพระจันทร์แดงแบบทุลักทุเลเวอร์
อ้อ
โชคดีที่มีคนมาช่วยเรา
<chuckles>
เอาบอก ไปก่อนละ
How to to ไปก่อนแล้ว <chuckles>
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์โอเคไป